การเลือกใบตัดหญ้าแบบไหนเหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ สวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการใช้ใบมีดตัดหญ้าแบบไหนดีแบบไหนเหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับในระหว่างใบตรงนะครับหรือว่าใบปังตอที่เราเรียกกันนะกับเอ็นตัดหญ้าและก็ใบเลื่อยวงเดือนซึ่งทั้ง3ใบเนี้ยหลายคนอาจจะยังงงอยู่นะว่าใช้แบบไหนและแบบไหนดีและก็ใช้ในสถานการณ์แบบไหนจะเหมาะสมที่สุดซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าหาความรู้ต่างๆเพื่อที่จะมาแนะนำพูดคุยกันนะว่าทั้ง3ใบเนี้ยแบบไหนจะดีที่สุดในแต่ละสถานการณ์ที่เราเจอนะครับโดยจริงๆแล้วพวกใบตัดหญ้าต่างๆก็จะมีหลายแบบมากๆเลยนะซึ่งในวันนี้ผมก็จะกุ๊บมาแค่แบบ3แบบหลักๆมาเริ่มกันที่ใบแรกเลยนั่นก็คือใบตัดหญ้าแบบตรงหรือว่าใบปังตอนั่นเองใบมีดชนิดนี้ก็น่าจะเป็นชนิดแรกที่หลายๆคนจะเจอกันจะเห็นกันอยู่แล้วนะเวลาเราซื้อเครื่องแล้วมันก็จะแถมเครื่องมาให้ด้วยซึ่งใช้งานได้หลากหลายและก็อเนกประสงค์มากๆเลยใบมีดชนิดนี้มันจะเหมาะสมสำหรับตัดหญ้าในพื้นที่โล่งๆนะกว้างๆหญ้าขึ้นหนาอะไรเงี้ยไม่มีตอไม่มีหินนะครับใบมีดพวกนี้จะตัดได้เร็วมากพวกหญ้าสนามก็สามารถใช้ใบมีดได้ซึ่งข้อดีมันก็คือมันสามารถทำให้เราตัดหญ้าได้ขาดง่ายนะพวกหญ้าหนาๆแข็งๆรกๆหรือว่าหญ้าป่าอะไรเงี้ยมันตัดได้แบบเร็วมากๆครับถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางนะยิ่งเราใส่ใบยาวๆงานเรายิ่งเสร็จเร็วนะครับแล้วก็ตัดแล้วหญ้าก็จะกระจายนะไม่ทับถมกันก็สามารถทำให้เรามองเห็นว่าจุดไหนที่เราตัดไปแล้วบ้างยังไม่ได้ตัดบ้างแต่ข้อเสียคือในส่วนที่มันเป็นใบแบบนี้หญ้าคือจะกระเด็นเนาะเวลาเราตัดนะครับเนื่องจากมันกระเด็นนะครับเวลาเราจะเก็บกวาดมันก็จะยากนิดนึงนะก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงและข้อเสียหลักๆเลยก็คือเวลาเราตัดที่มันมีตอไม้หรือว่าพวกหินเยอะที่มีสิ่งกีดขวางต่างๆก็คือมันค่อนข้างจะอันตรายนะยิ่งเราใส่ใบยาวก็คือเวลาเราตัดทีนึงนี่มันกระแทกเลยนะแบบสะบัดทีนึงนี่อันตรายได้เหมือนกันนะครับบางทีหัวเกียร์เราอาจจะแตกได้เสียได้เลยนะยิ่งถ้าเราใช้ใบมีดคุณภาพไม่ดีก็อาจจะเกิดการแตกหักได้ง่ายๆเลยนะซึ่งก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เลือกใบที่มีคุณภาพดีแล้วก็ความหนาความยาวอะไรให้เหมาะสมกับหน้างานดีที่สุดนะใบตัดหญ้าที่เป็นแบบตรงตรงนี้หลักๆมันก็จะมีอยู่2แบบนะจะเห็นกันอยู่บ่อยก็คือมันจะเป็นแบบตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอ่ะที่เรามักจะเห็นที่เขาแถมมากับเครื่องแล้วก็มีแบบนี้ที่เป็นทรงมะละกอแบบนี้เลยก็คือช่วงปลายมันก็จะแบบเรียวเล็กลงมาหน่อยนะครับซึ่งทั้งสองใบเนี้ยก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะถ้าเป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่ะมันจะทนกว่านะครับเพราะว่าหน้ากว้างของใบมีดมันจะกว้างกว่านะครับทำให้เราสามารถรับได้เยอะกว่านั่นเองและก็จะกินกำลังเครื่องน้อยกว่าแบบใบมะละกออีกนิดนึงด้วยนะเพราะว่าด้วยที่มันเป็นใบสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับเวลาเราตัดแล้วแรงเหวี่ยงมันเยอะนะบางทีเราไม่จำเป็นต้องเร่งตลอดครับเราเร่งแล้วก็ปล่อยให้มันเหวี่ยงตัดไปเองก็ได้นะครับถ้าเราตัดหญ้าที่อ่อนๆนะส่วนใบมะละกอนะครับ ข้อดีก็คือมันจะให้ความคล่องตัวนะแล้วก็แบบเวลาเราตัดมันจะให้ความ smooth แรงเหวี่ยงที่ดีกว่านะครับแต่ว่ามันก็จะทนน้อยกว่านะเพราะว่าตรงปลายมันเรียวเล็กเนาะยิ่งเราใช้ไปนานๆสึกหรอไปเรื่อยๆมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะกินน้ำมันเยอะกว่าใบแบบสี่เหลี่ยมอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องเร่งช่วยมันเนาะเพราะแรงเหวี่ยงจะน้อยกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับส่วนความยาวของใบปกติแล้วใบบางตอก็มีตั้งแต่8นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว14 16 18ยิ่งใบยาวอ่ะเราก็ต้องยิ่งเร่งเครื่องช่วยเยอะนะครับแต่ว่าจะได้หน้ากว้างตัดที่เยอะนะ และก็ทำให้งานเราเสร็จเร็วแต่ว่ามันก็จะกินกำลังเครื่องนะครับเวลาเราเร่งต้องเร่งช่วยมันหน่อยแล้วก็พวกหัวเกียร์ก็อาจจะเสียเร็วด้วยนะครับเวลาเราไปเจอการสะบัดกระแทกทีนึงอย่างเงี้ยเพราะว่าแรงเหวี่ยงมันเยอะเนาะก็อาจจะทำให้มันเสื่อมเสียได้นะครับก็อาจจะต้องเลือกหัวเกียร์หรือว่าเครื่องตัดหญ้าคุณภาพดีๆหน่อยนะถ้าจะใส่ไปยาวๆซึ่งใบตัดหญ้าแบบตรงหรือว่าแบบบางตอเนี้ยมันก็จะมีหลายยี่ห้อมากๆนะที่คุณภาพดีอ่ะแต่ว่าตัวที่ผมนำมาให้ชมวันนี้เป็นตัวอย่างก็จะเป็นใบของ Sawmaster นะตัวนี้ก็เป็นรุ่น SK85 ความยาวขนาด255 มิลก็เป็นขนาด10 นิ้วนะก็ค่อนข้างสั้นนะเพราะว่าปกติเราจะใช้กันก็12 14เนาะบางคนก็ไซส์16 ไปเลยนะครับถ้าใบสั้นนะข้อดีก็คือมันสามารถใช้กับพวกเครื่องเล็กๆครับกำลังเล็กๆได้นะครับ20 35 ซีซีหรือพวกไร้สายจะใช้ได้ดีเลยมันเป็นขนาด10 นิ้วที่กำลังดีเลยแล้วก็เป็นทรงมะละกอด้วยนะมันก็จะให้ความคล่องตัวได้ดีกว่าด้วยพื้นที่หน้าตัดมันไม่ค่อยกว้างมากนะครับเราก็สามารถควบคุมได้ง่ายเข้าพื้นที่ร่องสวนได้ดีนะครับพื้นที่ที่เราปลูกผลไม้อะไรต่างๆก็ระวังได้นะและก็ไม่เปลืองแรงเครื่องมากด้วยส่วนความหนาของใบ Sawmaster ตัวนี้ก็ให้มาเป็นขนาด 1.6 มิลนะถ้าเป็นความหนาของใบมีดตัวนี้ก็อยู่ระดับกลางๆนะครับปกติความหนาของใบมีดจะอยู่ประมาณ 1.2 1.6 1.8 2 มิลซึ่งอาจจะมีหนากว่านี้นะครับข้อดีก็คือยิ่งหนามันยิ่งทนแต่ว่าแรงเหวี่ยงก็จะเยอะตามด้วยซึ่งเวลาเราตัดก็อาจจะไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยตลอดเวลามันก็จะทำให้เราประหยัดน้ำมันไปด้วยนะครับและก็ไม่ต้องเหนื่อยในการตัดมากนั่นเองแต่ข้อเสียของเวลาเราใช้ใบหนาคือเวลามันกระแทกหรือว่าโดนอะไรต่างๆซึ่งมันจะสะบัดแรงแล้วก็อันตรายได้นะครับหัวเกียร์ก็อาจจะแตกหรือว่าเสียหายได้เช่นกันนะซึ่งความคมที่ให้มาสำหรับตัวใบนี้นะก็ให้มาเกือบจะคมแต่ว่าไม่คมมากนะซึ่งผมก็งงอยู่ว่าทำไมใบมีดหลายๆแบรนด์หลายๆเจ้าเขาถึงไม่ทำให้มันคมมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปกติเราซื้อไปเราก็ต้องลับเองกันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเรายิ่งลับคมครับมันยิ่งสึกหรอเร็วนะครับมันก็จริงนะเพราะว่าส่วนหน้าตัดที่เราลับเหล็กมันก็จะบางเวลาเราตัดมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆเราก็ต้องตามลับเรื่อยๆมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาไม่ลับคมเพราะว่าปกติเวลาเราตัดใบมีดมันก็ใช้แรงเหวี่ยงฟัดกับหญ้าอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งมันก็ขาดได้เหมือนกันแต่ความจริงแล้วเวลาเราใช้เราก็จะลับเองกันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องการลับคมอย่างตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้ตะไบลับได้ง่ายๆเลยซึ่งผมก็สงสัยอีกว่าทำไมแล้วที่เราใช้เครื่องเจียร์ลับกันเนี่ยมันดีกว่าตะไบ ลับยังไง หรือว่าตะไบจะลับดีกว่ายังไง ผมก็ไปดูมาแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ตะไบดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องเจียมันมีความร้อนนะ เวลาเราลับไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้ความแข็งของตัวใบมีดอาจจะเสื่อมคุณภาพได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใช้เครื่องเจียคือมันจะทำให้เราควบคุมยากแล้วมันจะทำให้ใบมันสึกหรอได้เร็วนั่นเอง ซึ่งก็แนะนำว่าใช้ตะไบดีกว่านะ ก็อาจจะลับได้ช้าหน่อยแต่ว่าคมและก็ไม่เสียคุณภาพของเนื้อเหล็กนะ ส่วนเนื้อเหล็กของตัวนี้ให้มาเป็น SK85 เป็นเหล็กชนิดเดียวกับที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นคือ SK5 นั่นแหละครับ มันเป็นเหล็กชนิดเดียวกันนะ แต่มันแค่ใช้ชื่อไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นตัวเดียวกันแหละ เอาง่ายๆเลย ก็จะเป็นเหล็กสปริงนะครับ หรือว่าเหล็กกล้าคาร์บอนเกรดสูงของญี่ปุ่นนะ ที่มีความแข็งแรงทนทานต่อการสึกหรอ และก็ตัวนี้ก็จะเคลือบกันสนิมผิวบูมาให้อย่างดีเลย แต่ว่าถ้าเราใช้งานไปมันก็จะลอกไปตามการใช้งานนะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นจริงๆที่ผลิตในญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันมีสินค้าจีนที่ใช้ชื่อญี่ปุ่นกันเยอะมากๆนะครับ หลายคนอาจจะสับสนได้ว่าเอ๊ะผมก็ใช้แบรนด์ชื่อญี่ปุ่นเหมือนกันแต่มันไม่ดีนะครับ หรือบางคนอาจจะเจออันดีบ้างแหละ คุณภาพมันก็จะมีดีและไม่ดีปนกันไปนะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราได้แบรนด์ญี่ปุ่นที่เราอยากได้อะแล้วมันเป็นของญี่ปุ่นจริงๆอ่ะอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นของ Sawmaster ที่ผลิตในญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ที่ผมเอามาให้ชมวันนี้นะสำหรับตัวใบตัดหญ้าแบบตรงก็น่าจะมีประมาณนี้น่าจะตอบโจทย์ทุกความสงสัยที่หลายคนยังงงอยู่ใครที่มีอะไรอยากเสริมก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ อันนี้ผมก็ลองหามาให้ดูกันแล้วว่าใบตรงมันดียังไงนะครับ สรุปเลยก็คือมันเหมาะสำหรับเอาไว้ตัดที่หญ้ากว้างๆนะ แบบโล่งๆอ่ะเน้นความเร็วเน้นแบบหญ้ารกๆอะไรเงี้ยใช้ใบแบบนี้จะดีมากนะครับ แต่ไม่เหมาะสำหรับพื้นที่ที่แบบตัดตามหินตามขอบอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะครับ เราก็จะไปดูที่ตัวเลือกต่อไปนั่นก็คือเป็นตัวเอ็นตัดหญ้านั่นเอง ซึ่งเอ็นตัดหญ้าก็มีอีกหลายแบบเช่นกันนะ ก็จะมีตั้งแต่แบบกลมแบบเหลี่ยมนะครับ แบบสี่เหลี่ยมเอ้ยหรือว่าแบบเกลียวเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีความหนาที่แยกกันไปอีก 2.4 3 มิล 4 มิล ซึ่งถ้ายิ่งหนามันก็จะยิ่งเหนียวใช่ไหม ซึ่งมันก็จะมีจุดด้อยจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเกิดคำถามมาอีกแล้ว เอาแล้วเอ็นมันมีหลายแบบเนี้ยผมควรใช้เอ็นแบบไหนดีใช่ไหม ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมได้ลองใช้นะหรือว่าได้ลอง test มาให้ชมกันนะครับซึ่งอันนี้ผมก็จะ test กันให้ดูแบบคร่าวๆเลยตามนี้เลยนะผลสรุปที่ได้ออกมาโดยส่วนตัวของผมนะแบบกลมอ่ะมันจะเหนียวกว่านะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยคมนะเวลาเจอหญ้าแบบรกๆหนาๆอย่างเงี้ยก็จะตัดไม่ค่อยขาดแหละตัวเอ็นอาจจะขาดเองได้นะครับส่วนแบบเหลี่ยมอ่ะมันจะได้ความคมที่ดีกว่าแบบกลมนะแต่ก็รู้สึกว่ามันจะเบากว่าแบบกลมอยู่นิดนึงนะความเหนียวอาจจะลดลงกว่าแบบกลมนะครับอันนี้เท่าที่ลองใช้มาแล้วส่วนถ้าแบบเกลียวก็มีหลายแบบนะแบบกลมๆที่หมุนเป็นเกลียวเลยก็มีหรือว่าแบบสี่เหลี่ยมที่หมุนเป็นเกลียวก็มีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเกลียวแบบปกติเนี่ยที่เราเห็นกันอย่างตัวนี้นะครับมันก็ตัดได้แบบอารมณ์แบบครึ่งๆกลางๆครับมันจะไม่ทนมากและก็ไม่เหนียวมากนะแต่ว่าก็จะคมกว่าแบบกลมธรรมดาและก็มีคมรอบด้านด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบเกลียวเนาะแต่มันก็จะแบบเหนียวกว่าแบบเหลี่ยมอยู่นิดหน่อยซึ่งมันก็จะแบบครึ่งๆกลางๆนะสำหรับตัวแบบเกลียวตัวนี้นะครับเกิดคำถามขึ้นอีกทีนึงก็คือในเรื่องของความหนามันค่อนข้างจะเยอะนะถ้าเป็นพวก2มิลนะครับหรือว่าเล็กกว่านั้นก็จะเจอพวกเครื่องตัดหญ้าที่เป็นไร้สายตัวเล็กนะซึ่งมันก็จะให้ความคมแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเหนียวมากเพราะว่าความหนาของมันบางสรุปง่ายๆเลยในเรื่องความหนาอย่างเช่น2มิล 2.4 อย่างเงี้ยก็คือยิ่งหนามากก็ยิ่งแข็งแรงยิ่งเหนียวยิ่งทนนะถ้าเป็นเส้นเอ็นนะแต่ว่าถ้าเป็นขนาด 3.5 มิลขึ้นไปมันก็จะหาพวกตลับเอ็นกระปุกเอ็นที่จะใส่ด้วยค่อนข้างจะยากอยู่นะครับเพราะว่ารูตลับเอ็นทั่วไปส่วนใหญ่แล้วจะให้มาไม่ได้ใหญ่มากนะก็อาจจะลองใช้กันดูได้หรือเวลาเส้นเอ็นหนาๆเวลาเราเก็บเข้าในกระปุกเอ็นนะครับมันจะได้พื้นที่ที่น้อยนะแล้วก็เก็บยากด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องม้วนๆนะด้วยเส้นที่มันหนาแล้วมันก็จะแข็งๆหน่อยใช่ไหมก็จะเป็นข้อเสียไปอีกนิดนึงนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสจริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสรุปเลยความหนาคือใครอยากได้แบบทนๆก็เลือกแบบหนาไปเลยแต่ตัวนี้ที่ผมเอามาให้ชมก็คือมันมีข้อพิเศษอยู่ก็คือมันเป็นเอ็นตัดหญ้าแบบเกลียวแต่ถ้าดูตรงมุมตัดของเอ็นตรงนี้มันจะให้มาเป็นสามเหลี่ยมซึ่งสามเหลี่ยมตรงนี้มันจะได้ความคมที่เยอะกว่าแบบกลมแบบเหลี่ยมธรรมดาแบบสี่เหลี่ยมธรรมดาแบบเกลียวธรรมดาแน่นอนครับเพราะว่าด้วยมุมตัดขององศาหรือว่าปลายแหลมๆของเอ็นสามเหลี่ยมเนี้ยมันแหลมกว่าอยู่แล้วมันก็ต้องคมกว่าอยู่แล้วใช่ไหมถ้าในทางทฤษฎีครับซึ่งผมได้ลองไปใช้มาแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้าเทียบกันจริงๆอ่ะลองตัดแล้วก็หยิบหญ้ามาเทียบเปรียบเทียบอะไรก็ไม่รู้สึกถึงความต่างเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าได้ลองตัดเองลองใช้เองอ่ะ feel มันดีนะคือมันตัดแบบอารมณ์แบบตัดชึบชึบชึบไปเลยอ่ะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเวลาเราใช้มีดคมกับไม่คมฟันต้นไม้อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยมันก็จะรู้สึกได้นะเวลาเราใช้เส้นเอ็นตรงเนี้ย ทำไมผมถึงเอาเอ็นตัวนี้มาให้ดูกันหรือว่ามารีวิวให้ชมนะครับซึ่งผมลองใส่กับตัวกระปุกทั่วไปใส่ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรอย่างเช่นกระปุกของมารูเรียมาหรือว่าตัวตลับเอ็นแบบราคาถูกๆที่เราใช้กันประจำอ่ะก็ใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะดังนั้นตัวเอ็น Sawmaster ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับก็คือมันเป็นเอ็นตัดหญ้าที่น่าจะคมที่สุดแล้วนะที่ผมได้ลองมานะครับหรือใครมีตัวไหนที่แบบว่าคมกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวผมได้ลองใช้ก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมเนี้ยซึ่งมันคมกว่าในทั้ง3แบบ4แบบที่ผมได้ลองมาแล้วนะครับแน่นอนมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่หลายคนอาจจะขึ้นมาในหัวละก็คือพวกเอ็นสลิงล่ะซึ่งแน่นอนว่าตัวนั้นอ่ะมันคมจริงนะแต่อย่าลืมว่ามันเป็นโลหะเวลามันโดนพวกขอบแตกหักขาดได้แล้วก็มันเป็นโลหะด้วยเวลาโดนตัวอันตรายกว่าเอ็นนะครับอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะซึ่งใครชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นดีกว่าแต่อย่าลืมความปลอดภัยด้วยนะครับสรุปเลยก็คือตัวเอ็นตัดหญ้าจุดประสงค์หลักๆของมันคือเอาไว้ใช้พวกกับหญ้าอ่อนได้นะครับหรือว่าใช้พวกตัดขอบกำแพงได้นะพวกที่มีพื้นที่หินหรือว่ามีตอไม้ใช้เอ็นเก็บงานอย่างเงี้ยจะดีมากและก็น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับในตัวใบมีดตัดหญ้านะใครแบบกลัวใบมีดไม่กล้าใช้ใบเลื่อยวงเดือนก็ใช้เอ็นเลยครับจบๆไปและถ้าอยากได้คมหน่อยก็ต้อง ตัว Sawmaster ตัวนี้เลยแนะนำนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวสุดท้ายเลยนั่นคือใบตัดหญ้าแบบวงเดือนจุดประสงค์หลักๆของตัวนี้ก็คือมันเหมาะสำหรับในการใช้งานพื้นที่ที่มีตอไม้นะหรือว่าอาจจะตัดพวกต้นไม้กระถินต้นไม้เล็กๆขึ้นตามอ่ะเราสามารถใช้ตัวเนี้ยแก้ทางได้นะครับถ้าเราอยากจะตัดมันนะก็คือใช้ตัวไปเลื่อยวงเดือนได้เลยซึ่งข้อดีหลักๆของใบตัดหญ้าแบบวงเดือนตรงนี้ก็คือมันให้ความนิ่งที่ smooth นะมันให้ความเร็วรอบที่สม่ำเสมอดีนะครับมันจะไม่สะบัดแต่ว่าในรอบการตัดหญ้าของมันอ่ะค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่าตรงฟันตรงนี้จะสังเกตเห็นไหมฟันมันจะมีแค่นิดเดียวเองนะครับเวลาตัดก็อาจจะช้ากว่าพวกเอ็นหรือว่าใบมีดตัดหญ้าอยู่ข้อเสียหลักๆของมันก็คือ1นะครับตัดหญ้าแล้วมันไม่กระจายเนี่ยแหละครับบางคนอาจจะซีเรียสนะคือเวลาเราตัดไปแล้วแบบ มันทับถมกันอะคือเวลาตัดแล้วมันล้มอยู่ตรงนั้นนะครับเรามองไม่เห็นนะว่าจุดไหนมันแบบตัดแล้วบ้างหรือบางทีจุดเนี้ยเรายังไม่ได้ตัดเลยแต่ว่าหญ้ามันนะไปทับถมตรงนั้นก็อาจจะลำบากไปโกยออกอีกแต่ถ้าเราตัดตามแนวมันจริงๆมันก็จะช่วยแก้ปัญหาจุดนี้ได้นะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งตัวใบตัดหญ้าวงเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบอีกต่างหากนะเจาะรูเยอะเจาะรูไม่เยอะฟันถี่ฟันห่างซึ่งแยกกันไปเยอะมากๆนะครับซึ่งผมก็มีตัวอย่างกันมาให้ชมนะก็จะเป็นของ Sawmaster อีกเช่นกันเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นเลยตัวแรกที่ให้ดูตัวนี้ก็จะเป็นใบแบบนินจาสีดำนะตัวนี้ข้อดีก็คือรูที่มันเยอะนะครับมันก็จะให้น้ำหนักที่เบาก็คือมันจะสามารถใช้กับเครื่องที่เล็กๆได้อะแล้วก็แบบลดเสียงได้นะคือเวลามันหมุนคือมันจะลดในเรื่องของเสียงได้ให้ความ smooth ที่ดีตัวเล็บฟันก็จะแบบแหลมคมตัวนี้เหมาะสำหรับตัดหญ้าที่แบบหญ้าเหนียวๆอ่ะพวกหญ้าที่มันเลื้อยอ่ะไอตัวนี้แนะนำเลยนะครับใครที่เจอหญ้าเหนียวๆนะตัวนี้ตัดได้ดีมากถ้าจะเอาไปตัดไม้ตัดได้พวกเล็กๆได้นะแต่ไม่แนะนำแบบตัดจริงจังอันนี้ไม่ค่อยแนะนำก็จะไปดูกันที่ตัวอื่นดีกว่าตัวถัดมาเลยนั่นก็คือจะเป็นตัวสีขาวนะครับตัวนี้เป็นใบตัดหญ้าของ Sawmaster ที่ออกแบบมาเพื่อกันหินสะเด็นที่มันกันหินสะเด็นได้ก็คือพวกร่องถ้าสังเกตนะตัวร่องตรงนี้เห็นไหมมันจะเล็กมากซึ่งโอกาสที่หินจะหลุดเข้าไปอ่ะน้อยนะครับและก็ถ้าสังเกตนะตัวสันของตัวเล็บฟันตรงนี้มันจะมีการทำให้มันแบบย้อนขึ้นไปด้านบนเวลาโดนหินมันก็จะสะบัดเด็นออกไปนะครับมันจะไม่เข้ามาในร่องตรงนี้ซึ่งมันก็ช่วยป้องกันในเรื่องของหินกระเด็นได้นั่นเองซึ่งตัวนี้ก็จะมีการซ่อนร่องการสะบัดการเสียงได้เสียงก็จะเบาลงนิดนึงตัวนี้ก็สามารถตัดหญ้าทั่วไปได้เลยมีประมาณนี้นะสำหรับใบนี้ส่วนใบต่อมานะครับก็จะเป็นใบสีเขียวของ Sawmaster เช่นกันตัวนี้จุดเด่นหลักๆเลยก็คือป้องกันหินกระเด็นได้ดีที่สุดละที่ผมเอามาให้ชมวันนี้ทั้ง4รุ่นนะครับก็คือจะสังเกตเห็นไหมร่องตรงใบมีดตรงนี้มันเล็กมากๆเลยโอกาสที่หินกระเด็นน้อยมากๆนะแม้ว่ามันจะกันหินกระเด็นนะครับแต่ไม่แนะนำว่าเอาไปตัดในหินนะถ้าเอาไปตัดคมหายแน่นอนนะครับอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงก็เหมาะสำหรับตัดหญ้าแหละครับตัดไม้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่สำหรับตัวนี้ถ้าตัดเล็กๆก็ได้เหมาะสำหรับตัดหญ้าแล้วก็ป้องกันหินสะเด็นได้ดีเลยสำหรับตัวนี้ส่วนใบสุดท้ายสังเกตเห็นว่ามีฟันให้มาแบบเยอะมากๆตัวนี้เป็นขนาด120ฟันก็ออกแบบมาเพื่อสำหรับตัดไม้โดยเฉพาะเลยและก็กันหินสะเด็นได้ในระดับหนึ่งแล้วก็มีการซ่อนร่องนะครับให้น้ำหนักที่เบานะครับแน่นอนครับของ Sawmaster ใครที่เน้นตัดไม้จริงจังเลยก็คือใบตัวนี้ทั้ง4ใบที่ผมเอามาชมตัวนี้เป็น Made in Japan ด้วยเป็นขนาด1นิ้วนะก็สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อได้เลยซึ่งทั้ง4ใบตัวนี้ให้มาเป็นเม็ดฟันคาร์บายหมดเลยอยากให้สังเกตการเชื่อมเม็ดฟันคาร์บายของแบรนด์นี้ทำมาดีมากๆเลยเชื่อมแบบเนียนแล้วก็แน่นหนาดีมากๆนะคุณภาพเนื้อเหล็กเกรดเดียวกันหมดเลยนะครับนั่นคือ SK5 นะครับคุณภาพมาตรฐานที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแข็งแรงทนทานก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวใบตัดหญ้าแบบวงเดือน สรุปกันอีกทีหนึ่งเลยก็คือว่าใช้แบบไหนดีเริ่มกันที่ใบตัดหญ้าแบบปังตอหรือแบบตรงนะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับตัดในพื้นที่โล่งกว้างนะแบบหญ้าหนาๆรกๆไม่มีพวกตอไม้หินอะไรเงี้ยสามารถตัดได้เลยก็จะได้งานที่เร็วและก็เสร็จเร็วมากนะครับแล้วก็ให้ความคมที่ดีสุดละแต่ข้อเสียคือเวลาเจอหินเจอไม้อันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับก็อาจจะเกิดการสะเด็นกระแทกสะบัดหรือว่าแบบไปมีดแตกหัวเกียร์เสียอะไรอย่างนี้บ้างแต่น่าจะเป็นใบที่อเนกประสงค์สุดละนะครับสำหรับตัวใบแรกนะก็สามารถใช้งานได้แบบทุกสถานการณ์อ่ะขอแค่มันเข้าไปตัดได้อะเอาง่ายๆเลยสำหรับใบนี้แล้วก็สำหรับตัวเอ็นตัดหญ้าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับตัดเก็บงานนะครับพวกขอบกำแพงขอบรั้วขอบเสาหรือว่าพวกที่มีหิน มีสิ่งกีดขวางอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยใช้เอ็นตัดหญ้าได้หรือว่าใครที่แบบเน้นความปลอดภัยเป็นหลักอ่ะก็คือใช้เอ็นนั่นแหละหรือว่าตัดพวกหญ้าอ่อนสบายนะครับใช้เอ็นได้หมดเลยปลอดภัยด้วยข้อเสียอย่างเดียวก็คือเวลามันเจอหญ้าเหนียวหญ้าแข็งแค่นั้นแหละครับมันจะตัดไม่ค่อยเข้านะสำหรับเอ็นตัดหญ้าและใบสุดท้ายนะครับก็คือใบตัดหญ้าแบบวงเดือนมันเหมาะสำหรับใครที่ตัดหญ้าให้วัวกินให้ควายกินอย่างเงี้ยซึ่งดีมากๆสำหรับตัวพวกใบเลื่อยวงเดือนแบบนี้ตัดแล้วมันจะไม่กระจายนะครับแล้วก็ตัดได้ให้รอบเครื่องที่ smooth สามารถตัดต้นไม้ได้ก็คือใช้ใบเลื่อยวงเดือนแบบนี้เลยซึ่งมันก็ได้นะครับแต่อาจจะต้องเลือกเครื่องที่มีคุณภาพหรือว่ากำลังดีๆหน่อยนะต้องใช้กำลังเยอะอยู่พอสมควรเวลาเราใช้เครื่องตัดหญ้าวงเดือนแบบนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็จะเลือกใบตัดหญ้าแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานอีกทีนึงนะบางทีเราอาจจะใช้แบบใบตรงอย่างเดียวเลยจบงานได้นะครับหรือบางทีเราก็อาจจะใช้เอ็นอย่างเดียวเลยจบงานได้หรือบางทีต้องพกไปแบบ 2-3 ใบเลยนะครับถึงจะจบงานได้แต่ก็ขอให้ตัดอย่างปลอดภัยและการสวมเครื่องป้องกันหมวกแว่นให้เรียบร้อยนะครับป้องกันหินกระเด็นใส่ตาใส่หัวใส่หน้าก็น่าจะมีประมาณนี้นะหากใครมีคอมเมนต์หรือว่าแบบผมพูดผิดตรงไหนอยากจะเสริมตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ